ไป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เพื่อนเราก็มาครบเลยครับอันนี้ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับพี่น้อง
ชื่อนายพระภูมิตั้งเดียวใจครับชื่อเล่นชื่อเขียว
เราวันนี้เราจะไป ลุกขึ้นแล้วเราก็จะเข้าไปในตัววัดแล้วนะพี่น้องนี่เพียวนะครับ
เราจะเข้าไปในตัวมังกร
ไม่ใช่ตัวมังกรเหรอ ไม่ใช่ตัวมังกร
เข้าไปในตัวมังกรนะครับ
จากทางไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกันเข้าทางไหนเนี่ย
ทางถูกไม่ใช่เหรอ
ว้าว
เพื่อนของผมมันบ้า บ้าหมีนะทุกคน
ข้างหลังข้างหลัง
เก็บทำไม นี่นะทุกคนถึงทางขึ้นแล้วนะ เฮ้ยแต่ตามจริงแล้วเขาให้เข้าทางนี้นะเราอย่าไปลัดนะ กรุณาถอดรองเท้า
อู้นี่ครับไนกี้ ไนกี้เราต้องขโมย
แม่ชีที่นี่เขาเก่งนะครับ
แม่ชีที่นี่เก่งมากนะทุกคน
แม่ชีนี่เก่งภาษามาก วัดนี้ก็ได้การรีโนเวทมาใหม่นะครับ ได้เงินสมทบทุนมา ทำวัดใหม่หลายอย่าง
นี่นะทุกคน
ทางขึ้นอยู่ตรงไหน
เราขึ้นอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเราต้องทำบุญก่อนนะ
หรอ
ใช่
ทำบุญก่อนเที่ยว
เราต้องทำบุญก่อนนะทุกคนก่อนที่จะขึ้นไป
มาก
กลัวบุญเหรอลูก ไม่ต้องกลัวบุญลูกทำด้วยความสง่าเปิดเผยลูก มีน้อยแล้วก็ทำน้อยลูก
เราจะมาขึ้น ตัวมังกรแล้วนะทุกคน นี่นะ เรามาแล้วนะ เราจะขึ้นแล้ว พอไหม
มาดิ
เร็วคนข้างหลังตามมา
ในตัวมังกรมีความลมเย็นนะครับไม่ใช่เพราะอะไรครับมันเปิดพัดลมตรงนี้
ห้องเปิดพัดลมนะทุกคน เสียงอาจจะอื้อๆเพราะว่า มันปิดหมด
ต้องครับถูกต้อง
มันปิดหมดเลย
เฮ้ยเราเดินเลยเขาเดินตก เอาไปแล้ว
เพื่อนเราไปแล้วนะทุกคน ถ้าคุณมาในวันอาทิตย์นะ คุณก็จะเจอคนเยอะๆหน่อยเพราะว่าคนเยอะมาก ทางชันมากทุกคน ไม่ไหวแล้ว เราขอมอบกล้องให้เพื่อนเราไม่ไหว
วันนี้ครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีแม้กระทั่งบันไดนะครับมีแค่ปูนให้เราเดินขึ้นไปนะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นจุด checkpoint นะครับมันคือพัดลมนะครับอย่าสนใจมาเลยนะครับ
ตากล้องเสเล็กน้อย
โอ้
อุ้ยในมังกรมีไฟด้วย
บนนี้มีร้านยาดองครับพี่น้องร้านยาดอง เมื่อวานก็มากินกันได้นะครับ
ถึงสวรรค์ชั้นที่5
เดี๋ยวมันวิ่งแล้วครับมันวิ่งแล้วครับ วิ่งทำไมวิ่งทำไมวิ่งทำไมโอ้พระเจ้ามันเหนื่อยมากเลย เตือนภัยสำหรับคนที่ไม่มีขานะครับอย่าขึ้นมานะครับคนดูน่าจะเหนื่อยมานั่ง พักพัดลมกันนะครับ โอ้คนดูเหนื่อยไหม เจ้าเรามาถึงแล้วครับสวรรค์ชั้นที่14อันนี้คือเก้าอี้ ที่วัดเขาใส่ใจผู้ เข้ามา ให้ได้นั่งพักก่อนที่จะขึ้นไปข้างบน
มาลองกันได้ทุกคน
ไม่อย่ามาอย่ามา พระเจ้านี่เราขึ้นมาถึง ด้านบนของมังกรแล้ว อ๋อเพื่อนผมอยู่นี่ เอา พระเจ้าช่วยมันก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ทำทางใหม่ดีขึ้นเยอะเลย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เพื่อนผมไม่กลัวความสูง คือครับ โอ้คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น
คงรีบ ปี้
เอาเพื่อนผมขึ้นมาอีกทางหนึ่ง ไม่ใช่เพื่อนผมไม่ใช่เพื่อนผม นี่เพื่อนผม นี่ เราจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบของวัด นี่วิวตรงนี้สวยมากเลย
บอกไปมีผ้าแดงให้ผูก
เราจะใช้เวลาในการเก็บภาพถ่ายวันนี้สักพักหนึ่งนะครับ อุ้ยเราเจอลิงตัวหนึ่ง ลิงกำลังก่อเสาอยู่นะครับพี่น้อง
ว้าวลิง
วัดนี้มีลิงด้วยนะครับ โอ้ยนี่ปฐมภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย
I know okay thank you and you.
นี่คือหัวของมังกร เหมือนเขาจะบอกให้เราเดินจงกรมทั้งหมด3 รอบนะครับ
ถ่ายภาพลงหนูเลยนะ
เพื่อนผม เขาถ่ายรูปสวยๆให้ผมอยู่
ลงไปนอนกับพื้น
เราต้องเดินเวียนไปทางขวานะครับ อะไรครับ เอาแรกพุทโธนึกถึงพ่อของเรานะครับ
ผมมีพ่อคนเดียว
เออพ่อเธอหมดแหละ
พุทโธครับ ต่อไปนึกถึงใครดีครับ
รอบสองธรรมโมนึกถึงแม่รักแม่ค่ะ
ธรรมโมนึกถึงแม่ครับแล้วก็รักแม่
แม่
ไอ้พวกนี้ไม่รักไอ้พวกนี้ไม่รักแม่นะครับ
แม่โ
แม่รักแม่โอ้สาธุพุทโธนะโมนะทัพแม่
โอ้รักตัวเองรักตัวเองก็เหมือนรักพ่อรักแม่เรานะคะเพราะว่าเราเกิดมาจากเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อแม่
นะครับผม
ผมวนหกรอบผมได้คูณ2ครับ
โอเค
สอง
ถ้าซื้อหวยนี่ก็สองเด้ง
เรามีโบนัสว่ะ
ขนาดเชียว
เราได้โบนัสว่ะ เอาปะโบนัสเด่นเว้ย
แล้วก็ปิดการถ่ายทำในการภาพโชว์ภาพสวยๆของวัดสามพรานครับพี่น้อง